สวัสดีครับ วันนี้ก็พาทุกคนมา ซ่อมเครื่องเชื่อมกันนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ จะเรียกว่าซ่อมก็ ก็ไม่เชิงนะ เรียกว่าเป็นการสรุปแล้วกันนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยผมคาดว่าน่าจะซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแต่การไปทดลองเชื่อมดูนะครับ สัก สองสาม ทูบว่าจะได้ไหม เครื่องนี้นะครับมาใน อาการเสียอาการแรกก็คือ ตอนแรกๆนี่ก็คือ เชื่อมไปสักพักหนึ่งแล้ว แล้วไฟเชื่อมก็จะหมดนะครับ หรือไม่ก็เปิดทิ้งไว้นานๆประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ ไฟเชื่อมก็จะหมดไปเอง แล้วก็ เชื่อมไม่ได้ ต้องปิดนะครับ ต้องปิด ปิดเสร็จแล้วก็มาเชื่อมใหม่ ก็จะได้อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยมาทดลองเชื่อมดู ก็ไม่เป็นอะไร ก็เชื่อมได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็เปิดทิ้งไว้วันหนึ่งเต็มๆครับ พอเปิดทิ้งไว้วันหนึ่งเต็มๆแล้วเนี่ย หลังจาก หลังจากวันนั้นมานะครับ ก็คือเชื่อมแล้ว ไฟจะออกน้อยมาก จะออกต่ำมากนะครับ แล้วสิ่งที่ผมทำไปก็คือ ผมเปลี่ยน capacitor เปลี่ยนชุดนี้ไปทั้งหมดเลยนะครับ เปลี่ยนไปหมดเลยนะ มีทั้งหมดอยู่ สาม สาม สี่ตัว น่าจะ น่าจะสามตัวนะครับ ก็เปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ เปลี่ยนเสร็จก็อาการดีขึ้นหน่อยนึงนะครับ ดีขึ้นหน่อยนึง จากนั้น จากนั้น จากนั้นผมก็มาเปลี่ยนตัวนี้ครับ ผมก็มาเปลี่ยน VR VR สองศูนย์สาม นะครับ แล้วก็เปลี่ยน R ไปสองตัว เจ้าของเขาทำมานะครับ เจ้าของนี่ทำ เปลี่ยน VR มาผิดค่านะครับ แล้วก็ แล้วก็ตัวต้านทานสองตัวนี้ก็ผิดค่า พอดีผมได้มาอีกบอร์ดหนึ่งแล้วก็ถามเพื่อนนะครับว่า VR สองตัวเนี้ย R สองตัวนี้ค่าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ VR ค่าเท่าไหร่ ก็โอเคเรียบร้อยครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็มีปัญหานะครับ แล้ววันนี้มาทำคลิปอะไรบ้าง ก็มาสรุปไว้หน่อยนะครับ เผื่อใครได้เจอได้ซ่อมรุ่นนี้นะครับ ก็จะ ก็จะได้ ได้ไปได้ถูกทางนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ถ้าไม่ต่อวอลลุ่มหน้าเครื่อง พันจะไม่ออกนะครับ อ่ะ ลองดูนะ มาลองดูกันก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ ทดลองดูนะครับ เพราะว่ามี มีเครื่องบาง บางรุ่นนี่ ถ้าไม่ปรับวอลลุ่มหน้าเครื่องนี่ พันจะไม่ออก ไฟจะไม่ออกนะครับ ตอนนี้ผมจ่ายแหล่งจ่ายไฟเข้ามาประมาณ เก้าสิบ โวลต์นะครับ จะไม่ใช่ไฟ สามร้อย นะ เพราะฉะนั้น ถ้าเรา ใช้หลอดไฟอย่างนี้ต่อที่หน้าเครื่องก็จะไม่ออกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ เปิดนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ เปิดนะ ตอนนี้เปิดเรียบร้อย ผมวัดไฟหน้าเครื่องครับ คราวนี้ไฟหน้าเครื่องนะ ตอนนี้วัดไฟหน้าเครื่องออกประมาณ ยี่สิบ โวลต์ อันนี้ปกตินะครับ เพราะว่าผมจ่ายไฟ เก้าสิบ โวลต์เข้ามานะ จากนั้นทำอะไรครับ จากนั้นอ่าผมปิดนะ ผมปิด volume นะ ปิด volume สุดเลยนะครับ ไฟที่หน้าเครื่องก็จะออกอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบ โวลต์เท่าเดิมนะครับ แต่จะออกไม่มากคราวนี้ อ่า ไม่มากในที่นี้คือดูตรงนี้ครับ ผมจิบ อ่า จับกาวตรงนี้นะ อ่า หลัง ไอ เอฟ ครับ ปกติหลัง ไอ เอฟ เนี่ย จะต้องได้อยู่ที่ อ่า แปด โวลต์นะครับ เครื่องรุ่นนี้บางครั้งเนี่ย พันจะไม่ออกนะครับ ถ้าเราไม่เร่ง volume หน้าเครื่องนะครับ พันจะไม่ออก แต่ตอนนี้พันเขาออกปกตินะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเจอรุ่นนี้ก็ต้องต่อ volume เข้าไปด้วยนะครับ ต่อ volume เข้าไปนะ บางครั้งออกบางครั้งไม่ออกเนี่ย เนี่ย ตรงนี้ครับ เนี่ย ได้ สิบ โวลต์ สิบสี่ โวลต์เนี่ยครับ อันนี้คือการเดิมอาการที่เขามาตรงนี้นะครับ เนี่ย บางเครื่องก็ได้ บางครั้งก็ได้ บางครั้งก็ไม่ได้ อ่า อยู่ที่ volume นะครับ อ่า อย่าหลงประเด็นนะ คราวนี้พอเปลี่ยน VR เข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราเช็คกระแส เช็คแรงดันที่ที่ VR นะครับ ที่ VR ตัวนี้นะ อ่า จิ้มเข้าไปเลยนะครับ จะมีไฟเลี้ยงอยู่ที่ ห้า โวลต์นะครับ เราปรับ เราปรับ VR ตัวนี้ ทริมเมอร์ ตรงนี้นะ ให้ได้ ห้า โวลต์นะครับ ตามนี้นะ ห้า โวลต์นะครับ ก็เท่านี้นะครับ พอปรับเสร็จทางออก เขาก็จะได้อยู่ที่ประมาณสัก ห้า โวลต์ ถ้าปรับเต็มนะครับ อ่า ผมจะลองเด้งที่ volume นะ หน้าเครื่องนะ ตอนนี้ได้ ห้า โวลต์นะครับ เนี่ย ได้ ห้า โวลต์นะ ต่ำสุด ต่ำสุดก็ ศูนย์ โวลต์นะครับ เร่งสูงสุดก็ประมาณ ห้า โวลต์ อ่า ประมาณ สี่จุดแปด สี่จุดเก้า นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้หลักการนะ หลักการซ่อมนะครับ เนี่ย ประมาณนี้ ออก แปดจุดห้า เท่าเดิมนะครับ เพราะว่าจะมีไฟเลี้ยงจากไฟนี้ อันนี้พัดลม ยี่สิบสี่ นะครับ พัดลม ยี่สิบสี่ เราก็จะมาเลี้ยงชุดนี้ สิบห้า นะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมสรุปนะ คราวนี้ ผมก็จะมาสรุปเป็นชีตนะครับ เป็นชีตนี้นะ นี่ ก็จะถ่ายเอาไว้ให้ตัวเองดูด้วยนะครับ ตรงนี้เท่าที่วัดไฟนะครับ จะมี ไอ ซี ที่สำคัญก็คือตัวแรกคือ ยู ซี สามแปดสี่สาม อันนี้เป็น ไอ ซี Switching ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้วัดไฟได้ขา Comparator ขา Volt Feedback ขา อ่า Current Sense นะครับ แล้วก็ขาอ้างอิง อันนี้ขากาว อันนี้ Output นะครับ Output ก็คือขา gate นะ มาควบคุม control ขา gate จะได้อยู่ที่ สิบสาม โวลต์ ไฟเลี้ยงอยู่ที่ ยี่สิบ โวลต์ Reference อยู่ที่ สี่จุดเก้า โวลต์นะครับ เผื่อใครมีบอร์ดรุ่นนี้มานะครับ บอร์ดรุ่นนี้มาแล้ว แล้วเกิดเสียจุดไหนก็ลองเช็คดูนะครับ ในคลิปนี้นะ ก็จะได้อ้างอิงไปนะครับ คราวนี้ระบบไฟได้เรียบร้อยก็จะจ่ายมาตรงนี้ ยี่สิบสี่ โวลต์ แล้วก็จ่ายมาที่ไดโอดชุดนี้นะครับ สองตัวนี้นะจะเป็นไฟบวกลบนะครับ ไฟบวกลบเนี่ยเขาจะมาเลี้ยง ไอ ซี ตัวที่สอง ก็คือ ไอ ซี ที แอล ศูนย์แปดสี่ นะครับ ก็คือตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ แล้วผมก็วัดเก็บไว้เรียบร้อยนะครับ แต่ละขานะ ผมไม่ได้บอกว่าขาไหนเป็นขาไหนนะ ส่วนตัวนี้ ยู ซี สามแปดสี่หก ไอ ซี สร้างพันนะครับ ไอ ซี สร้างพันนะ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็สังเกตดูอันนี้ขา soft start ขาหนึ่งนะครับ มีไฟ สองจุดห้า ขาที่สำคัญนะ ขา สิบสี่ พันออกที่ หกจุดเจ็ด ขา สิบเอ็ด พันออกที่ หก นะครับ หก โวลต์ หก โวลต์นะ โดยประมาณนี้นะครับ จากนั้น จากนั้นก็เป็น ไอ ซี ตัวนี้ครับ ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือ แอล เอ็ม แอล เอ็ม แอล เอ็ม สามสองสี่ นะครับ ก็คือชุดนี้ เนี่ย ไฟแรงไม่แรงเชื่อมได้ไม่ได้ กระแสแรงไม่แรงก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับ อ่า ก็ลองเช็คดูนะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตัวนี้ครับ แอล เอฟ สามห้าสาม ก็วัดเก็บเรียบร้อยนะครับ ก็เป็น อ่า เป็นข้อมูลไว้ ข้อมูลของ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ เราก็จะ อ่า อ้างอิงได้นะครับ ถ้าเกิดใครได้ซ่อมนะ อ่ะ ตัวนี้ ก็เหลือไปทดลองเชื่อมนะครับ ผมคง ทดลองเชื่อมนอกรอบนะ ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าหลักการทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ก็จะมีพันตรงนี้ออก ตรงนี้เราก็วัดธรรมดาได้อยู่ที่ แปด โวลต์ มีไฟเลี้ยง สิบห้า โวลต์ ก็ครึ่งหนึ่งของ วี ซี ก็อยู่ที่ประมาณสัก แปด โวลต์ แปดจุดเก้า โวลต์ นะครับ ก็โดยประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวถ่ายนิ่งๆไว้นะครับ อ่ะ โดยประมาณนี้นะ ก็ใครอยากจดก็จดไว้นะครับ ก็ตัวผมเองนี่แหละก็จะมาใช้ด้วยนะครับ อ่ะ ก็โอเคนะ ก็น่าจะใช้งานได้นะครับ คลิปนี้ก็ เป็นการสรุปแล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรมากนะ เพราะว่า เขาเปลี่ยน อ่า ตัว วี อาร์ ตัวนี้แล้วก็ตัวต้านทานตัวนี้มา มาผิดค่าใส่มาผิดค่านะครับ ผมก็ถอดตัวเดิมทิ้งไปแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปแล้วก็โอเคใช้งานได้ แล้วก็ วัดเก็บ ไอ ซี พวกนี้เก็บไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดรุ่นรุ่นนี้มา รุ่นนี้มานะครับ เป็นรุ่นนี้มาเราก็วัดวัดวัดดูนะครับ ว่าไฟจุดไหนเขาหายไป ก็จะเป็นหลักการซ่อม เราก็เก็บเป็นข้อมูลไว้นะครับ โดยเฉพาะภาคจ่ายไฟนี่บางทีมันซ่อมยากอยู่นะครับ โดยประมาณนี้นะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะ ที่ อ่า อย่างน้อยๆผมก็เก็บไว้เป็นข้อมูลไว้นะครับ คงไม่มีอะไรมาก ไม่ได้แนะนำการซ่อมอะไรมากมายนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมานะครับ สวัสดีครับ